ลิซ่า ร่ายมนต์เฮงเฮงหมันหมานค่ะ ไทยสไตล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ เมลเบิร์น สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวช่วงดึกนะคะ กับ World Tour BORNPINK ของสมาชิก BLACKPINK กันต่อที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงเมืองแรกที่เมลเบิร์นค่ะ ในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มิถุนายนแล้วก็จะแสดงต่อนะคะที่เมืองซิดนีย์ในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มิถุนายนนั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะกับวันที่สอง แสดงอย่างสุดมันสุดเหวี่ยง สมกับมาตรฐานทำเมลเบิร์นชนะทุกโครงการค่ะสำหรับการแสดงวันที่สองนี้โอ้โห เรียกได้ว่าน้องลิซ่าทำแฟนๆที่เมลเบิร์นหยุดพูดถึงไม่ได้กันเลยทีเดียวค่ะ กับลุคขน fur สีแดงแซ่บจี๊ดนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์กับความสวยจัดจ้านชนะเลิศคูณสิบนะคะ ไม่หัก แล้วอะไรเอ่ยค่ะ ทำแฟนๆสงสัยรวมถึงน้องโรเซ่ต่างก็ยืนมองน้องลิซ่านะคะ กับโมเมนต์นี้ ร่ายมนต์เสน่ห์เมลเบิร์นค่ะ อยู่ๆในคลิปนี้นะคะ ก็ได้กลายเป็นไวรัลทั่วโซเชียลมีเดียค่ะ ซึ่งน้องลิศก็กำลังร่ายมนต์นะคะ กับธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินของจริงค่ะ จริต inner เอา money นะคะ มา present แล้วก็มาเล่นกับกล้องค่ะ คือน้องสนมากๆ รวมถึงการเอาเงินนี้นะคะ มาตีเฮงๆมันๆ ให้ปังๆนะคะ มาตีตามตัวค่ะ แล้วก็เต้นตามจังหวะดนตรีนะคะ กับความแซ่บคูณสิบจริตแบบนี้นะคะ ไทยสไตล์อย่างแท้จริง ก็คือพิธีอะไรนะคะ เฮงๆมันๆ ซึ่งคนไทยเราก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วค่ะ เวลาที่เราขายของหรือได้เงินมานะคะ เรามักจะเอาเงินหรือธนบัตรนี้มาตีตามสิ่งของ แล้วก็มักจะพูดว่าเฮงๆหมานๆปังๆนะ อะไรประมาณนี้ซึ่งน้องลิซ่าก็ตัวตึงไทยแลนด์อย่างแท้จริงค่ะ ณ เมลเบิร์น ซึ่งน้องโรเซ่เองก็ได้ยืนงงนะคะ นี่พิธีอะไรกัน ซึ่งก็ได้กลายเป็นไวรัลเอ็นดูน้องลิซ่ากันหนักมากค่ะ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ